ถ้าพูดถึงบ้านเมืองของผมนะครับ วัฒนธรรมก็สวยงาม
Wow.
ประเพณีก็หลากหลาย ผมภูมิใจในเพศของผมจริงๆ ถ้าพูดถึงเรื่องค่านิยม พวกเรามีความเป็นตัวของตัวเอง ไม่ลอกเลียนแบบใคร
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เรามีสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ เรามีสิ่งที่เราปฏิบัติ เรามีสิ่งที่ชาวต่างชาติไม่มี
สวัสดีครับ
โอลาโนจวนจวนหน่อย
ชอบประเทศไทยชอบของไทยชอบอาหารไทยนะครับไทยได้สกิเดสสวัสดีครับ
เรามีแต่สิ่งดีๆ อิจฉาผมไหมล่ะครับ